ฮะ
เอ้า เงือดไหล
เงินหยัง
เมื่อวานก็มาหาอยู่นี่ มันดอกใหญ่ๆ เงือดไหล
ยายจะมาหยังนี่
ฮะ
จะมาหยัง
มาเก็บผัก ผักอิหยังเกาะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า
ฝนตก พาคุณยายแล่นมาหลบอยู่ในรถ
มาเอายา
เอายาหยังล่ะ
เอาต้นหยังเกาะ ต้นเจ้าเสือติ
คุณพาเพิ่นมาเก็บอันนั้น ตัวนั้น ฟันสิงโตแหม เขี้ยวสิงโตแหม ผักขี้เหล็กแหม เพิ่นมาพ้อเห็ดบัดนี้ เพิ่นนั่นหาว ทำไมบ่ได้เห็ดน่ะ เห็ดหยังล่ะแม่ เห็ดเผิ้ง เห็ดน่ะ เห็ดกอ
เห็ดกอ
เห็ดกอ เห็ดหน้าแดง
ฝนตก ก็เลย
ฝนตก พากันแล่นหนีฝนทั้งแม่ทั้งลูกนี่ พากันมานั่งถ่าอยู่ในรถนี่ กะว่าฝนเซาสิลงไปใหม่ สิพากันขึ้นไปเบิ่งใหม่ซั่นเด้ ตอนนี้จอดอยู่ข้างทาง ใจเอาเนาะ
ใจเอา
คักอีหลีว่ะ ม่วนบ่ยายมาอยู่อเมริกา
ม่วน
ได้อยู่ได้เดือนแล้ว
โอ้ย สิ้นเดือนนี่ก็สิ 3 เดือนแล้วนี่
สิครบ 3 เดือนแล้ว แต่ว่าบ่ค่อยบ่ได้เฮ็ดคลิปลง เฮ็ดตั้งแต่แม่มา หัวแต่เฮ็ดไปสองคลิปหนึ่ง ยากหยังติ ยากเพราะยายให้เฮ็ด
อยากไปไหนหาเฮ็ด
จักเป็นยากหยังอะนะ มื้อนี้ก็เลย โอ้ ได้จังหวะเนาะยายเนาะ ได้เฮ็ดคลิปซะ เออ บ่ แล้วเอาใส่ยายซุมได้แล้วมาให้เพิ่นเบิ่งได้เป็นหยัง เฮ็ดซุมจดได้แล้วนี่ได้อีกในถุง
โอ้ย เป็นกิโลพุ่นเด้อพี่น้อง
เพิ่นได้ถุงใส่เห็ดเพิ่นน่ะ มึงดู อีหยังแน่ล่ะ เอ้า มึงถือไว้ จะเอากล้องมาให้เบิ่ง เจ้าได้มาน่ะ
บัดนี้ก็สิไปนั่งตัดขาเด้บัดนี้
มันขึ้นอยู่นำมอดเนาะ
เออ มันขึ้นนำมอด โอ้ย จนว่า
เห็ดผึ้ง เขาเอิ้นเห็ดผึ้งหยัง
เห็ดผึ้งอีหยังบุ เขาลงอยู่ในอันนี้ จื่อบ่ได้ดอก จื่อมัน
กินไปจักรอบแล้วติ
เออ
แล้วเรากินแล้วนี่
เรากิน
อันนี้ กินได้ อันนี้ใบแห้งบ่ได้บ่ เห็ดกอเจ้านี่ เห็ดหน้าแดงเจ้านี่
เพิ่น
ใบแห้งบ่ได้
เดินฝนนะคะ
ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง โอ้ ใส่เบิ่ง
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ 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 โอ้ย มันมาเห็นมันก็สิละเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ
มันได้ได้ติ
ก็เป็นอยากได้ แต่ว่าบ่ปานใดเด้ล่ะ ยังเจ็ดอยากได้เนาะ
ฝนก็ตกจังวะ
โอ้ย กระตกนี่ อันชุดนี้งามหลาย กุบกุบ
ปลาก็บ่แม่นปลาไก่เด้ ปลาอยู่ในหมู่บ้าน
ออกมาตามถนนหมู่บ้านนี่แหละ
ถนนหมู่บ้านมันก็สิมีปลาอยู่ข้างทางแหม นั่นละ หม่องหาเรา เราบ่ได้ไปไกลเด้ บ่ได้ว่าไปพองไปพาก แต่ปีนี้แปลกเนาะแม่เนาะ เห็ดออกหลายอีหลี
เห็ดออกหลายเป็นตาหน่าย มาเก็บซุมื้อนี่แหม ออกซุมื้อนี่แหม
เฮ็ดได้ไว้บัดนี้เก็บไปซุมื้อน่ะ
อันการไปล้างดีๆ แล้วก็ ลวก ต้มน้ำร้อนเดือดๆ แล้วก็ถิ่มเห็ดลง เอาก็ขึ้นมา ล้างอีก ล้างอีก แล้วเขาใส่ฟรีซไว้เลยบัดนี้ ใส่ถุงซิปล็อก
ใส่ฟรีซไว้
ใส่ฟรีซไว้ อยากมื้อใดก็สิกิน
หลายๆ หลาย มันแต่ว่าปีนี้มันออกหลายแม่ แล้วเล็กๆ มาซุมื้อเอาโลดได้อย่างนี้นะ
เออ คุณน่ะ
มาเก็บเอาซุมื้อเดี๋ยวไปล้างเอาบัดนี้ กะปวดแอว
แอวก็
บ่แม่นเป็นอาทิตย์แล้วบ่ แต่หาเห็ดนี่
เออ
หาซุมื้อ
บามื้อ บามื้อ
ฟองขี้แกงขี้เหล็กติ
ฟองจังขี้เหล็ก โอ้ย จะเป็นบ่อึดบ่อยากเลยกับข้าว อันบ่แม่นดอก บ่ข้าวก็บ่แม่นว่าอึดว่าอยาก มันบ่อยากเลยเด้
ข้าวฝรั่งบ่อยาก
บ่อยาก
อยากมาหากินจังซี่แม่นเถาะ ทำตัวเหมือนอยู่เมืองไทยดีกว่า
ว้าย มันมี
อยู่เมืองไทยแท้ๆ มันก็บ่ได้ไปหาดอก เห็นจังซี่
เออ อยู่บ้าน
เขาโคก เขาโคกเขาป่านำเพิ่นอยู่จักเทื่ออยู่ติ
บ่ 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 ตลาดเขาก็บ่ให้ไปเนาะ
โอ้ย อยู่บ้านก็ได้ติ
เออ ตลาดเขาก็บ่ให้ไป เขาไปหาอะไรกินเอง สิว่าคิดว่าสิอยากได้กินจังซี่บ่มีดอก
อันนี้เพิ่นมันนี่ เพิ่นได้หากินเอง เอามือแม่ถือกล้อง
แม่ได้หากินเองจ้ะ ก็มันแต่ตัวบัดนี้ก็ไปใส่ฟรีซไว้บ่ 10 กว่าถุงแล้วหรือ ใส่ซิปล็อกไว้
นี่ก็จักโลแล้วเนาะ ซ้ำน้ำหนักมันดู
โลกว่าพุ่นแหละนี่
ใส่เอาเห็ดเผิ้งมาเบิ่งนำแม่ ดอกเฮาได้อยู่พุ่นแม่ หม่องแม่ได้อยู่
โอ้ย อยู่ข้างล่างพุ่น อันนี้เห็ดเผิ้ง เห็ดอีหยังก่อที่เขาลงคลิป เห็ดฝรั่งเฮาคือว่าเอิ้นบ่เป็นดอก
มันก็สิไปล้าง ล้าง ล้างเกลือติแม่
เออ ก็สิไปตัดขา ตัดขา ก็จะอุ่นน้ำร้อนหุ่นลงจากก็ โอ้ย ล้างง่ายคือหยัง เกลือลงใส่จักหน่อย โอ้ย บ่ต้องยากดอก คราวเดียว คราวเดียวจังเพียก็ต้มน้ำร้อนลงมาเดือดๆ ก็ฟุบ พอมันยุบคือเฮาลวกผักนี่ เฮาก็ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็
ใส่ซิปล็อกไว้ จะกินอะไรก็ออกมากินติ
ตัว ดีให้ติ มื้อวานนี้ได้หลายคือหยังมื้อวาน มื้อวานสิได้หลายโลอยู่เด้อว่า
บ่ 4-5 โลพุ้นที่แม่ แต่หนูเห็นแม่เทรวมกันสองถุงนะ
บ่แม่นแล้ว
อันใด
นี่ไง
เห็ดอีกติ
เออ เห็ดอันมอง เฮาสิไปเอาผักเห็ดผัก
โอ้ย สิหยุดก็หยุดได้ฝนเอ้ย ยายจะได้ไปหาเห็ดต่อ
มันฮอดไสแล้วล่ะว่างั้น
ฮะ ก็ฮอดวังนี่แหละนี่ วังซื้อรถเฮาก่อน ถือฮอดรถมาหน่อยหนึ่ง นี่นี่ เพิ่นสิย่างเลอะย่างต่อ สิได้มันกลับมันหาฮอดไสแล้วเด้นี่
อันเฮาก่อนบ่ได้เบิ่งเห็ดเผิ้งแหม เฮามันใบไม้ร่วง มันอันสีเดียวกันหมดเลย เห็ดเผิ้งน้อยนี่
ก็กับฝนตกเนาะ
จังว่า
จังฝนเนาะ
เศร้าแล้วบัดนี้
มันเศร้าหลอนๆ ดู มันแจ้งไปอยู่นี่แม่มึงดู
แจ้ง
ไปท้องฟ้าจังซี่มัน ปูนทางบนแจ้งเลยแม่ปูน ปูนน่ะทางบนแจ้งแล้ว เดี๋ยวรอก่อนจักเบิดหนึ่ง กินน้ำทาก่อน ให้น้ำเจ้าของน่ะ ใส่หนูเอาน้ำแม่ใส่นี่ เนี่ย เอาน้ำเปล่าไหม โอ้ นี่ดิ
เอากันดิ
บ่แม่ไหม
จ้ะ
นี่ดิ แม่กินบ่น้ำเปล่าน่ะ
เอา
เอาเห็ดวางไว้ก่อน เออ โอ้ย สุดแพงกว่าปั่นไข่ในหินเนาะ
อย่าเล่า หัวก็ซ้ำ
เราจะซ้ำติ
เราจะ
บายบ่ได้ ดอกอันนี้เห็ดกอแม่เนาะ บายแฮงบ่ได้ โอ้ย เห็นใจไปกินน้ำหวาน เอา เดี๋ยวก็ไปหาต่อเนาะยายเนาะ
เราเดี๋ยวเราเตรียมมาพร้อม เอาถุงไม้ด้วยบัดนี้
เก็บเอาคัก
ๆ เก็บคักๆ เก็บเอาคัก
ๆ คุณน่ะ เห็นบ่น่ะ เคลียร์ไว้ให้เพิ่น เพิ่นมาเก็บเอา
โอ้ย เฮ็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย
คุณน่ะ แม่พี่ หนูเคลียร์ไว้ให้แม่ อันนี้ทั้งดอกน้อย อันที่ว่าบ่เก็บให้ซอยยายทองนี่บ่แม่นเด้ แม่ว่าอย่าหนอน เอาแม่ นี่ หั่น อยู่ใต้ต้นนั่น พุ้นน่ะ ดอกนั่นงามงามแม่ เด้ บัดนี้คุณยายเมียแล้วเด้ <laughs> ถุงไม้เด้นี่ คนละถุงกับเมื่อกี้เด้นี่ โอ้ ติดทางกันได้ยินเสียงรถเนาะ งาม มาแม่งามนี่แม่ สองดอกนั่นแม่ ข้างเทิงนั่นก็แม่นเบิดเลยนี่ พามาซื่อๆ บ่ได้กล้า บ่ได้ซอยยายเก็บดอก เก็บอยู่วังใดนี่ พอดีเจอพี่น้อง เจอหนอนก็เลยบ่เก็บเลยบัดนี้ บ่บายเลย ว่าในใจแข็งเก็บซอยเราอยู่ ใจบ่แข็งแล้ว กายใจไม่ด้านพอแล้วตอนนี้ <laughs> ตัวใหญ่ให้เว้ย หนอตัวทากแม่ แม่เห็นบ่ข้างเทิงน่ะ แต่ว่าแม่สิขึ้นไปอยู่บ่ บ่ต้องขึ้นไปดอก เอาซ้ำเอาได้ละ เอา ฮะ ให้หนูเอาบ่ ใช่เหรอแม่ เออ มันมีแมงกินจริงด้วย มันเฒ่า แม่มันเฒ่า นี่วะ คนละอย่าง บ่เอา อู้ย แม่ แม่ แล้วเบิ่งนี่ ก็หัวก็ออกนี่แม่ มันคือเห็ดละโงกแท้นี่ เห็นบ่
นี่หมู่มันน่ะ
เห็นบ่
แม่น
นั่น อันนั้นอยู่ตีนเจ้า ดอกนึงเหยียบ ดอกน้อย
อุ๊ย
นั่น เห็นบ่ นี่ เห็นยังเอา
เห็ดละโงกกันแล้วนะ คุณน่ะ
แม่มาเบิ่งเอา มาเด็ดดอกนี้เบิ่งเอา อันนั้นบานแล้วบ่เลย ละโงกบานติ นี่ดิ
นี่ล่ะ เห็ดละโงก
โอ้ ฮะ แม่นบ่ยาย
แม่น
เอา
เห็ด
เอา ไปละ โอ้ย
นี่มา นี่ พูดขามัน จึงปึง
จึงปึงจังปัง จิงปิงจงปง แม่ แม่ นี่ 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 นี่ยังนี่ เอา คุณยาย นี่ยาย ใส่เบิ่งยาย อันนี้ถุงใหม่ บ่แม่นถุงเมื่อกี้เห็นบ่นี่
ถุงใหม่จ้ะ
ใส่เบิ่งแหน่ ขอดูเบิ่งแหน่ค่ะ คุณยาย
ได้ฮอดเห็ดละโงก
ไป แล้วหมุนขึ้นไปพุ้นเด้อ ยายทองน่ะ แล้วลงหัวก็ลงมา เพิ่นได้ก็ได้เห็ดเผิงอยู่นี่เพิ่นเด้ เออ มันเป็นป่าอยู่ในหมู่บ้านจ้า บ่ได้ไปไกลนี่ อยู่ขอบป่าพุ้นน่ะ ป่าน่ะ เออ บ่ได้ไปหาไกลเด้นี่ หาอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะ แม่ป่านี่แม่ นำใต้ต้นไม้จังซี่น่ะ มันขึ้น มันเอาเนาะแม่เนาะ มื้อนี้เนาะ ฝนตก โอ้ ใส่ ไม่ใช่ ยายทอง ฮ้อนแล้ว เอาแล้วบัดนี้ มันฝนตกแต่มันเอาเนาะแม่เนาะ มื้อนี้แม่ นี่มันขึ้นอยู่นำจังซี่แม่จ้ะ เห็ดแม่ ยังว่ายายเราได้เห็ด โอ้ย 3 โลแล้วติถุงนี่ ถุงเก่าก็บ่ 2 โลพุ้นติ โลกว่า 2 โลพุ้นล่ะ ฮะ กำลังสิย่าง พาเพิ่นย่างไปขึ้นรถแล้ว กลับรถ ขึ้นรถแล้วเฮาสิไปต่อไสต่อยายบัดนี้ สิไปเอาผักบัดนี้ สิไปเอาไอ้ฟันสิงโตน่ะ ผักขี้เหล็กจ้า อยู่ในหมู่บ้านนี่ละ บ่ได้อยู่ไกลละ ป่าในหมู่บ้านคือกัน แต่มันอยู่คนละหม่องเนาะยายเนาะ ไหนคุณยายหันหน้ามาสิคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยคุณยาย ท้องฟ้าสวยมากเลย ไปค่ะคุณยาย เดินไปขึ้นรถค่ะ ต่อไป ไปหาผักค่ะ ไปเอาผักขี้เหล็กบัดนี้ แล้วก็สิเมือตั๊ว เมื่อยเลยเด้นี่
กินข้าวตัวบัดนี้ กินข้าวแลง
เออ แม่กับลูกพากันกินกาแฟแต่มื้อเช้า แล้วก็พากันกินข้าวกับแกงขี้เหล็ก วานพากันแล้วมาเก็บแกงขี้เหล็กเนาะยายเนาะ
เอาไปแล้วดู
อันนี้รถตรงไปอีก หลังรถคันดำ พากันจอดรถไปข้างทาง พากันย่างไป ขึ้นไปเทิงพุ้นละ ม่วนบ่ยาย
ม่วน เฮาสิไปพุ้นเนาะ
เออ
มื้ออื่นนี่ก็สิใจลายคือเก่า
เออ ก็เฉพาะหนูว่ามันออกหลาย มันเอา มันฝนที่ตก
โอ้ กูจะไปเบิ่งเห็ดตะไคร้เด้
เออ ไปพากเนาะ
ไปพากเห็ดตะไคร้นี่
โอ้ ใบไม้สีแดงสวยจังเลย ยายหยิบใบไม้สีแดงสักใบสิ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีแล้ว คุณยายเห็นไหมอ่ะ ไหนดูสิ จ้ะ เอาผักขี้เหล็กแต่ยาย
โอ้ย เอาผักขี้เหล็กตัวยาบัดนี้
แล้วแม่พาแม่มาเอายา นี่ฮากมันจ้ะ นี่ฮากอัน ไอ้ฟันสิงโตเนี่ย เขาว่าไปตากแดดแล้วต้มกินเนี่ย ล้างพิษในตับ เนี่ย
เจอแล้ว มันเจอ
ใบนี้เขาจะไปแกงขี้เหล็กสันเดบัดนี้มึงยายเราเอาถุงมาใส่เบิ่งดูนี่ ได้ทั้งเห็ดหลายอีหลีได้นี่นะ
เอา
นี่ไหม อันนี้คือเป็น ตรงนี้คือเป็นสวนบ่แม่นสวน มันเป็นลานจอดรถของเนอร์เซอรี่จ้ะ ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านแหละทางเลี้ยวของหมู่บ้านสันเด อันนี้เสียงรถนี่คือถนนของหมู่บ้าน พายายแล้วมาเอาอยู่นี่สันเดหลายโพด คุณน่ะมีแต่งามๆ โอ้สะออน มีหากไหม
เป็นไง นี่มองตั้งระบออันนั้น
นี่เด้
หายาไปฝาก ลูกฝากเต้าทั้งหมด อยู่บ้านเฮาบ่มีเนาะ
อุ้ย ตื่นมาเป็นน้ำบง มาเป็นนอน โอ้แม่คือบอกต้นนี้ให้แม่นี่ ขุดเอาต้นนี้โอ้ยายก็ขุดแต่มา ยายเราขุดให้แล้วไปหาว่ายาย ว่าไปแล้วสูจ้ะ
ดีเลย โอ้ยเมื่อยตัวเติบ โอ้ยมันหน่อยๆ จะหาตัวนี้ไงดู นี่จะเอาหมดเดียว
ต้นนี้นะนี่ละรอดนี่ละนี่นะแม่เอาเท่านี้ละ
นี่เอาตัวนี้สิ
อันนี้ซุมนั้นมันทีหรือมันต้นน้อยแต่มันที ซุมต้นใหญ่ๆมันแบบต้นใบใหญ่ดีไหม
ผู้ใดนะมาเฮ็ดอันนี้ไว้
ฮะ
เฮ็ดไว้
เป็นหยังนู่นแหละ อ้าวคือเอียงค่ะ
ได้บ่หัก
ได้อยู่ แม่
แห้งบ่มีตัวต้องลุกขึ้นย่าง
นี่ มาขอลองเฮ็ดดู
เอาแขนแข็งบ่ดีอย่าไปใส่มันเด้
โอ้ย
เจ็บเลยมา
เอาไป
แห้ง
เดี๋ยว
ได้แล้วนะคุณละ มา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 สิเฮ็ด
แม่เอาต้นนี้แม่อีกนะซุมหยิกแล้วนี่ซุมหยิกแล้วอันไปซอยๆแล้วนี่แสดงว่า เขา เสียวห้าเขาเลยมันบ่ เขาห้าเขาเลยมันไป
เด็ดดี เอา
ยาน
นี่ว่าแม่น
เด ยานตีว่าเอ้ยนี่เขายาย
เอา เอา
มา
เด้ ยามที่ว่าเอื้อยนี่เท่า